ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาพูดถึงทฤษฎี แอปชุมชนคืออะไร ฟังแล้วมันอาจจะไม่ตื่นเต้น ไปพูดต่อก็ คนก็จะฟังแล้วง่วงเหงาหานอนไปนะครับ เรามาดูแอปชุมชนในความหมายที่จะเกิด Activity ต่อกันดีกว่า Activity ก็เหมือนกับมีการ Action ของเขาและของเรานะครับ ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าแอปชุมชนเนี่ยนะครับ Activity มันก็คือ คือการเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยน พื้นที่การขาย โอ้โห ฟังอย่างนี้ มันก็ยังรู้สึกมันจะเป็นในเชิงวิชาการไปหน่อยนะครับ เอาแปลว่าตลาดเดิมคนเขาไม่เดินอ่ะ เรามาสร้างตลาดใหม่ให้คนเดินกันดีไหม แอปชุมชนคือการสร้างตลาดใหม่ ย้ายจากตลาดเดิม ตลาดเดิมก็คือตลาดที่อยู่ในออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม แต่ยังใช้วิธีการเดิมๆ พอเรามาสร้างแพลตฟอร์มนะครับนะครับ ก็เหมือนกับเราเป็นเจ้าของตลาดแล้วผมเป็นเจ้าของตลาดแล้วนะครับ ผมก็มีให้เช่าแผง นะครับ ในตลาดเนี่ยผมก็แบ่งเป็นล็อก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 นะอ่าพวก เนื้อสัตว์อ่าอยู่ในในแถวแถวนี้นะ ตามมาด้วยพวกขายของสดประเภทผักผลไม้ ตามมาด้วยกะปิน้ำปลานะครับ ตามมาด้วยของใช้อะไรก็ตามนะครับ หรือ ไล่ไปจนกระทั่งถึงขายกับข้าวนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมีทำอาหารนะครับ ที่ขายสำเร็จรูป อันนี้คือตลาดทั่วๆไป คราวนี้มันดันเงียบมาสิครับ คนไม่เดิน พอไม่เดินปุ๊บ เอาล่ะ มีตลาดใหม่มาเปิดให้เช่า ก็คือแอปชุมชนเนี่ยแหละนะครับ แต่แอปชุมชนน่ะ มันจะถูกจำกัดพื้นที่นะครับ คือเราเองอ่ะไม่ได้ทำตลาดแบบออนไลน์ ที่ว่าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรเนี่ยขายอยู่ในตลาดเดียวกัน ไม่ครับ เราจำกัดพื้นที่ของตลาดในชุมชนนั้นก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นแอปชุมชนเนี่ยมันจะมาตีกรอบว่า เอาล่ะตลาดของเราอยู่ในจังหวัดนี้นะ แต่ว่าถ้าเราเป็นอำเภอเนี่ยเราไปคลิกดูดูตลาดของอำเภอนะ ถ้าเกิดเราจะเอาแค่ในตำบล เราไปคลิกตำบล เราจะเห็นตลาดของตำบล เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดที่เมื่อกี้เรา พูดถึงว่าไปเช่าแผงเขาขายของเนี่ย แผงพวกเนี้ยนะครับหรือร้านค้าพวกเนี้ยจะต้องถูกย้ายเข้ามาอยู่ในตำบลที่ที่เขาอยู่จริงนะครับ มันไม่ใช่ฟุ้งฟิ้งไปเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปทำ โปรโมทนะฮะยิง ad แล้วมีคนเห็นทั้งประเทศ คุณไม่ได้มีงบ ยิง ad เดือนละเป็นแสนเนี่ยคุณอยู่ยากนะครับ เอาเรียกว่าเดือนละเป็นหมื่นก็ก้อมแก้มพออยู่ได้ แต่เดือนละเป็นพันนี่ก็คือเงินบริจาคให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กแล้ว ถ้าเดือนละเป็นพันนะ เอาละเพราะฉะนั้นผมเองอ่ะไม่ได้พูดทุกประเด็นในเรื่องของการยิง ad นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องยิง ad ภายหลังอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงเราถึงจะไปโปรโมทนะครับ การตลาดชุมชนของเราได้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นอาจจะใช้เงินน้อย เดี๋ยวผมจะ ว่าอีกทีหนึ่งในคลิปอื่นนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงประเด็นแรกกันแล้วว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วเราเข้าไปแก้ให้เขาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเข้าไปรู้แล้วปัญหาของเขาคือคนไม่เดิน ไอ้ทางที่เราเข้าไปแก้ก็คือว่า ทำยังไง ให้ลูกค้าลูกแผงอ่ะเรียกว่าลูกแผงเนี่ย มันเยอะ สมมุติคุณไปเดินตลาดแล้วลูกแผงคนเช่าแผงน้อยเนี่ยคุณไปเดินไหม แผงก็หลงเหลงคนยิ่งหลงเหลงเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่า เราเองอ่ะนะครับยิ่งโดยเฉพาะคนเป็น dealer เนี่ยยิ่งต้องขยายให้คนในตำบลอำเภอนั้นเนี่ยใช้ เข้ามาใช้แอปร้านค้าให้แน่นที่สุด แล้วแอปร้านค้าจะต้องทำไงร้านค้าเนี่ยนะที่บอกระบบคุณธรรมนะร้านค้าเขาก็จะต้องทำนะครับว่าเขาจะต้องไวรัล นะครับสร้างฐานลูกค้าของเขาให้เยอะที่สุดเห็นไหมครับอันที่หนึ่งปัญหาของเขาก็คือนะครับคนไม่เดินในตลาดเดิมวิธีแก้ก็คือเราทำให้ร้านค้าเยอะนะครับ คนที่มาเช่าเยอะ คนที่มาเดินก็ไม่หลงเหลงแต่อันนี้เป็นอยู่ในแพลตฟอร์มเรานะครับแพลตฟอร์มเราจะทำกลไกแบบนี้ให้คนที่เข้ามาซื้อของเนี่ยซื้อสะดวกร้านค้ารู้เร็วค่าใช้จ่ายต่ำ นะครับพออันที่สามเนี่ย action ของเราเราทำแล้วนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์เราทำแล้วนะครับส่วนของเขาเนี่ยเขาต้องไวรัลนะครับต้องช่วยกันโปรโมทร้านของตัวเองนะครับส่วนเราเองจะเข้าไปช่วยบ้างก็มีผลนะครับเพราะนั้นมีผลคืออะไรพอ เกิด activity นะครับหรือว่ามีการ reaction ต่อกันแล้วเนี่ย ผลมันก็คือว่าคนจะเริ่มคุ้นชินกับการใช้แพลตฟอร์มในการ ซื้อของเพราะฉะนั้นเนี่ยแอปชุมชนทำหน้าที่นี้แอปชุมชนคือการทำให้ตลาดเนี่ยมันกลับมาคึกคักเพียงแต่ว่าขึ้นไปคึกคักบนแพลตฟอร์มของพื้นที่นั้นๆนะครับ